สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมระดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Marooners นะครับเกมนี้มีภาษาไทยนะครับรองรับภาษาไทยด้วยนะครับเป็นเกมแนวปาร์ตี้นะครับเล่นกันได้ทั้งหมด6คนนะครับเกมนี้ออนไลน์ได้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนออนไลน์อยู่หรือเปล่านะเกมนี้ก็ลดราคา อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดเขตหรือยังนะครับลดแล้วลดถูกมากๆเลยนะครับเกมนี้น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันในแบบออฟไลน์นะฮะผมจะเล่นกับพวก AI นะครับ จะมีให้ปรับ นะฮะเป็นแบบปาร์ตี้ arena แบบใดๆนะฮะแต่ผมจะเล่นเป็นแบบปาร์ตี้นะสลับโหมดแบบเป็นเส้นตรงดีกว่าสับสนก็ได้นะฮะ ชิ้นแข่งออฟไลน์อ่ะเอาเป็นว่าเอาเท่านี้แล้วกันเราจะเล่นเป็นตัวอะไรผู้หญิงเหรอไม่เอา เป็นลิงสีฟ้านี่แล้วกัน เป็นหมอผีนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ กำลังโหลดเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะฮะลดแล้วถูกมากบนโซน US นะครับ บน eShop นะฮะ มาเกาะน้ำแข็งวิ่งกระโดดอย่าหล่นลงไปล่ะ เก็บให้ได้เยอะสุดแล้วก็อย่าล่วงลงไป เฮ้ย เฮ้ยลมพัดลมพัด เฮ้ยล่วง เราล่วงไปได้ สีขาวสีขาวสีขาวก็ล่วง ไม่มีใครถึงแท่นเลย มาดูเกมต่อไปดอกไม้ร่วงโรยอย่าหล่นลงไปล่ะให้เราวิ่งนะครับ วิ่ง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 เอา อย่าไปวิ่งซ้ำที่เดิมนะฮะมันจะร่วง อย่าไปเหยียบที่เดิม นี่แล้วก็เป็นวิญญาณอยู่ วิญญาณไม่สามารถทำให้ดอกไม้ร่วงได้ วิญญาณของเรานะครับสีฟ้าเนี่ย เอ้าวิญญาณก็ร่วงได้นะ มาดูกันว่าใครจะ เป็นฝ่ายชนะไป หมดเวลาซะก่อนนะครับ ถนนสุดหินวิ่งอย่าถูกขยี้ล่ะ เฮ้ย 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 อย่าทับอย่าทับอย่าทับ อย่าทับอย่าทับอย่าทับเออ นี่ เฮ้ยเอาแบน หุบ เหวบทขยี้ เราต้องอยู่ใน ช่องนี้นะครับ มา หาช่องไฟช่องไฟเฮ้ย หาช่องไฟเอ้ย เรารอด เหมือนสควิดเกมเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ เอ้ย อย่ามาดันดิ เดี๋ยวตีเลย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตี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 อย่าเข้ามาตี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  เอา โดนทับ เป็นวิญญาณเราตีมันเราตีมันเราตีมันตีมันอย่าให้มันอย่าให้มัน เราต้องตีมันช่วยตีช่วยตี ช่วยตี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 เฮ้ย ตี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 ให้มันออกไป นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  หมดเวลาซะก่อน ด่านต่อไป บอกกำมะถันคว้าทุกอย่างให้ได้อย่าถูกตีซะละ เอ้ย โอ้ถูกตีทิ้งปิวเลย ตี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 ไปตีไป อย่าโดนไฟเผานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาล่วง จะชนะอยู่แล้ว มา สรุปคะแนน ใครจะได้ที่หนึ่ง เฮ้ยหินขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก โอ้ย หมายเลข2นำโด่งเลย หมายเลข2ได้ที่หนึ่งนะครับ Marooners กำลังโหลด 100% เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันอีกสักรอบนึงนะฮะเปลี่ยนตัว ละครบ้าง เป็นใครดี ที่ไม่ซ้ำกัน เป็นเด็กผู้หญิง สีม่วงแล้วกัน มา ดูกันว่า จะเป็นด่านอะไรนะฮะ ด่านแรก วิหารคู่ เอารูปปั้นมาให้ได้อย่าให้ระเบิด รูปปั้นอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมันจะระเบิดแล้วอะ เฮ้รูปปั้นอยู่ที่ฉัน อยู่ที่ฉันนี่ไงเฮ้ย ตามมาแน่จริงก็ตามมา แน่จริงก็ตามมา รูปปั้นอยู่ที่ฉัน เฮ้ยมันจะระเบิดเอาไปเอาไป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 เออ เฮ้ย เอาไปดิเออเฮ้ยไม่เอา เอาเฮ้ย รูปปั้นระเบิด มึงวิ่งมาใกล้ทำไมเนี่ย เหมืองอันวุ่นวาย ตีเพื่อทำลายลงไป แล้วต้องรีบตี ก่อนที่ หน้าจอมันจะบีบเราลงไปนะครับ เออเฮ้ยมาพี่ทางมาพี่ทาง มาพี่ทาง ลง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  ลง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  เฮ้ย ลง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  ลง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  ลงที่เอ้ยลงที่เออ ของเราตอนนี้กำลังนำอยู่นะครับ ลงไปแล้ว เฮ้ยเอ้าท่อมีตรงงูน่ะ หุบเหวบทขยี้ หาแสงสว่างให้ได้ ให้มันตีกันไป แล้วก็ยืนเท่อยู่เงี้ยเออไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวมาเก็บเหรียญก่อน เก็บของก่อน ยืนอยู่ตรงนี้แหละมาดิ ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กดู มายืนอยู่อย่างเงี้ย อย่าเข้ามานะตีนะ อย่าเข้ามานะตีนะ เออ อย่าเข้ามานะตีนะ ตีนะอย่าเข้ามานะตีนะตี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  เรายังรอดอยู่นะเนี่ย แทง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  หาแสงสว่างให้เจอ เฮ้ย เฮ้ย ต่อยเลยต่อยต่อยนี่ เอา โดนทับ โดนมันตีเดี๋ยวเราเป็นวิญญาณเราก็ต้องสกัดมันไว้ให้อยู่ตรงนี้เนี่ยอย่าให้มันอยู่ในช่อง มีแสงสว่าง ไปมันออกไป เราเป็นวิญญาณแกล้งมาได้เฮ้ยมันตีแล้ว นี่แน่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  ตามมาตีตามมาตีตามมาตี เอ้ยเฮ้ย ทิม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  หมดเวลาซะก่อน มาดูด่านต่อไป ถ้ำคริสตัลเอาทุกอย่างมาให้หมด มาด่านต่อไป จตุรัสสุดหินทำลาย หินที่ร่วงลงมา หาพื้นที่ให้เยอะที่สุด อย่าให้โดนทับนะครับ เราอยู่ล่างสุดด้านล่างสุด เอ้า อย่าดันดิ ตีกัน หาทางออก อย่าให้โดนทับโอ้ยโดนทับไปแล้ว เฮ้ย มาดูด่านต่อไป เกาะน้ำแข็ง อย่าล่วงลงไปนะ กระโดดเข้าไว้กระโดดเข้าไว้เฮ้ยลูกโป่งลมพัดลมพัดลมพัด เราเป็นฝ่ายชนะ มา สรุปคะแนนกัน ขึ้นไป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 เอ้ยไม่ขึ้นอ่ะขึ้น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 อีกขึ้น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 โอ้ย แพ้ไป20แต้ม เป็นที่2ของเราอะ สรุปคะแนน อีกนิดเดียวจะเพิ่มเลเวล อ่ะนั่นก็เป็นเกม Marooners นะฮะ ถ้าใครมีเพื่อนพี่น้องนะครับ ลองหาเกมนี้มาเล่นนะฮะเกมนี้ ถูกลดราคาทิ้งถูกมากนะครับ เก็บไว้ที่เครื่องได้นะฮะความจุมาเยอะนะครับ เกมนี้ มีรีวิวแล้วให้ท่านได้ดูกันนะครับ ใน รีวิวแนะนำเกม บน ช่องของผมนะฮะถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะครับ เกมนี้รองรับภาษาไทยนะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Gig Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิปเกมสนุกๆมาให้ท่านได้ชมเรื่อยๆกันไปคะกันไปว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ ติดตามรับชมนะครับว่า คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ